สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สาวสาคอนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับพ้อกับเฮาอีกแล้วเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง คือมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะมื้อนี้ เข้าครัวพี่น้องกับเมนู แม่หน้าพี่น้อง กับเมนูสิก้อยหนังเนาะพี่น้อง ยามแลงๆ เนาะ เฮ็ดกินสู่น้องกินเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังดังไฟเนาะพี่น้อง กำลังสิติดแหละ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งหนังงัวนำกันพี่น้อง หนังงัวก็ซื้อแต่ดนๆ แล้วดอก เอาไว้ในตู้เนาะ มื้อนี้เฮาบ่มีแนวกินก็เลยจกออกมาเบิ่งพี่น้อง สิเฮ็ดกินสู่น้องกินเนาะพี่น้อง หนังงัว หนังเพิ่นก็ยังมีขนหลายอยู่ เฮาก็สิลนหนังเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง เฮาก็สิรอให้ไฟติดก่อน หนังเพิ่นก็สิมีอยู่สามสี่อันนี่แหละพี่น้อง ออกจากตู้ แข็งๆ อยู่พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ยามแลงๆ พี่น้อง ไปเผาหนังซะก่อนเนาะบัดนี้ เพราะว่าสิขูดเอาขนเพิ่นออก เพิ่นจึงมีขนหลายอยู่เนาะ สิบ่แซ่บ เผาไฟแบบใหม่ๆ แล้วก็สิขูดเอาขนเพิ่นออกเนาะพี่น้อง หนังงัวซื้อตั้งแต่ช่วงประมาณบุญห่อข้าวพู้นแหละพี่น้อง ที่ป้อนไว้ในตู้เย็น แต่มื้อนี้บ่มีอาหารกินเนาะ คิดเห็นน้องอยากก็เลยเข้าครัวมา เผาไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไฟมันบ่แฮงปานใดเนาะ ออกแต่ตู้เย็น มันก็สินานไหม้นะ เพื่อเพิ่นสิไหม้เนาะ ไฟก็หากะเริ่มติดนะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำเข้ามาแล้ว ไก่ก็เริ่มหิวเหยื่อ เป็ดก็เริ่มหิวเหยื่อเนาะ อู้ อยู่ในแจเฮือนครัวก็ยุงก็ครบพี่น้อง ยุงกัด ตอนนี้เฮาเผาออกมาแล้วเนาะพี่น้อง หนังสามอันเนาะ ใส่น้ำแล้วก็สิขูดอันดำๆ ออกเนาะพี่น้อง ขูดอันดำๆนี่ออก เฮาก็สิซอยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยอยากเห็นหุ่งปานใด กล้องก็ได้ เพราะว่าอันมันเริ่มมืดเข้ามาแล้ว ยามแลงๆ ตอนนี้ก็สิ 6 โมงพู้นแหละพี่น้อง ดอกไฟเฮาในนี่มันก็สิบ่ค่อยแจ้งเนาะ ในเฮือนน้อยของเฮานี่ แล้วละต่อพี่น้อง ตาเว็นกะค่ำลงค่ำลงเนาะ โอ้ย ส่วนหนึ่งทันไหม้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ขูดเลยแบบว่า มันบ่ทันได้ไหม้คักเนาะ ขนเพิ่นยังบ่ออกพี่น้อง มืดเข้ามาแฮงแล้วเนาะ ก็เริ่มสิบ่เห็นหุ่งแล้วเด้อ ดอกไฟฟ้าเฮาก็สิบ่แจ้งเฮือนเลย มีอยู่เนาะ แต่บ่แจ้งพี่น้อง แต่แนมออกทางด้านนอกพู้นก็ยังแจ้งอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง แต่ที่เฮามาอยู่ในเฮือนครัวเนาะ มันก็สิเป็นจั่งซี้แหละ โอ้ย ตอนนี้ค่ะ ซอยเลยพี่น้อง บัดนี้ มีดก็สิบ่เข้าปานใดเนาะ นี่พี่น้อง บ่ละ เผาไฟก็สุกแล้วเนาะนี่ ที่มาค่ะนี่ค่ะ มานั่งค่ะ เอาหนังนี่ ป้า พี่น้อง มีดบ่เข้า ปาดตอนบักใหญ่นี่ เผาไฟไหม้โพด มันก็แข็งเนาะ บัดนี้ ซอยกะเอาไง มีดก็บ่เข้า <laughs> โอ๊ย กิ้งลงตลาดบ่ เฮ็ดตอนใหญ่ๆ โลดกินจั่งสิแซ่บ ไผบอกให้ซอยบ่ได้ จ้า ข้อยเห็นแต่หนังเลย แล้วก็ตัดเอาก็ได้อะ ตอนน้อยตอนใหญ่พี่น้อง อยู่ที่มีดของเฮาบ่เข้าปานใด ໃຫ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນ ໃຫຍ່ຂຶ້ນເນາະ. ພໍແຫຼະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຊອຍໜັງແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຫັນໄໝ ຕອນນ້ອຍຕອນໃຫຍ່ມີເບິດ ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍກິນຊ່ຳນີ້. ເຮົາກໍຊິໄປຕໍ່ໂດຍການຂົ້ວໝາກພິກບັດນີ້ ຂົ້ວໝາກພິກໃສ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເຜັດ ຢ້ານເຜັດແຮງ ໃສ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ກະຊິໃສ່ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ຕຳໝາກພິກກັນແລ້ວກັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເຮົາກໍປຸງໃສ່ເລີຍບັດນີ້ ໃສ່ຫຍັງກໍໃສ່ລົງໄປເລີຍເນາະ. ໂອ້ ໝາກເຜັດ ຕາເຜັດອີ່ຫຼີເນາະ. ໃສ່ຜົງນົວກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍເພິ່ນວ່າ ໃສ່ຫຼາຍກໍຊິວ່າຫຼາຍໂພດເນາະ. ນ້ຳປາ ເຄັມ ເຄັມ. ຕາມດ້ວຍເຂົ້າຂົ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິດລົງໄປແບບຊີ້ໂລດ ເພາະວ່າລຳບາກ. ໂອ້ ເປັນຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາໝາກນາວໃສ່ກ່ອນ ໝາກນາວກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້. ໃນຫຼາຍອີ່ຫຼີໝາກນາວນີ້. ຄົບຫຼາຍຢ່າງ. ໂອ້ ກອງກົ້ນເລີຍ. ເອົາຜັກມາໃສ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜັກເຮົາກະໄດ້ຊອຍໄວ້ລຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ບໍ່ຫຼາຍ ເອົາໃນສວນຂອງເຮົາເອງ ປູກພໍໄດ້ກິນເລັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ອອກມາເປັນຈັ່ງຊີ້ ສີສັນ. ຊີມກ່ອນ ໃສ່ມືເລີຍ. ຕອນໃຫຍ່ໆ ບໍ່ຊື່ແຕ່ວ່າແຊບເດ້ ເນື້ອເລິກພີ່ນ້ອງ. ແຊບແລ້ວ ແຊບແລ້ວ ແລ້ວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເສັດເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອງກິນກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ເປັນສ່ຳນີ້. ໂອ້ ຄ່ຳມືດພໍດີພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເບິ່ງແດ່ພຸ້ນ ແນມໄປບັນຍາກາດພຸ້ນ ຄ່ຳມືດພໍດີ ເພື່ອເຮັດກິນແລ້ວເນາະ.
ไฟเฮือนเฮาก็บ่แจ้ง จะหลัวอยู่พี่น้อง เพื่อเฮ็ดกินแล้วพี่น้อง มืดพอดีบาดนี้ สาวสาคอนก็สิขอโตลาไปกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิป สร้างคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้อง ก็อย่าลืม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ของเฮาอีกเนาะ สำหรับมื้อนี้สิขอตัวลาก่อนพี่น้อง ไปกินข้าวกินน้ำกันเลย ขอกล่าวคำว่า สบายดี